สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้ มาเล่นกับคุณตาใจเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ตาใจจะมาบอกโค้งสุดท้ายแล้ว อาจจะทันไม่ทันบางทีท่านที่ดูย้อนหลังกันไปก็มันก็หลายวันเนาะ หลายวันแล้วคราวนี้ก็อาจจะลืมกันไปหมดแล้ว แล้วก็มาพูดคุยกับลุงใจหน่อยในส่วนของ ตัวเลข แต่วันนี้ผมไม่ได้เอาขากล้องมาเดี๋ยวก็ให้ลุงใจอธิบายคร่าวๆสัก15 นาทีก่อนที่พวกท่าน จะได้เดินทางออกไปตามหาตัวเลขหรือว่าไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ในส่วนของแอดมินก็ได้มากันคร่าวๆแล้วนะครับ แต่ในส่วนนี้ก็เดี๋ยวดูกันเลยเลขลุงใจนั้น จะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของลุงใจ อ่ะลุงใจสวัสดีหน่อย
ครับก็สวัสดี
สวัสดีครับอ่ะ
พี่น้อง
เห็นไหม มันมืดไหมครับลุงใจมันมืดเนาะเดี๋ยวผมหาเนี่ยมาวางก่อน ไม่คุยกับอันทางอันนี้ก่อน แล้วผมเช็ดกล้องเพราะว่าผมไม่ได้เอามา หน้าตาถือก่อน ถือกับท่านผู้ชมก่อนแป๊บหนึ่ง
ส่วนเลขในมือนี้ก็ ภายใน7โตว ก็มี8มี1มี4มี7มี0มี3มี6ภายใน7โตว ส่วนในมือนี้ก็เลขคู่ก็มีอยู่8 4 0 6ส่วนเลขคีก ก็มี1
ไม่ ตามันย้อนแสงบ่
มี7มี3แต่มื้อนี้ก็จะให้ตัว
ไหนวะ มืดมืดอย่างนี้แหละ
เด่นไปตัวหนึ่งเนาะ ตัวเด่นตัวหนึ่งก็คือ6ให้6
เล่าก่อนงวดที่ข้าวนี่เห็นไหม มันทันไหมน่าจะทันอยู่ อันนี้งวดที่แล้วออกเนาะผมเอาใบเรียงเบอร์มานะผมก็กลัวว่ามันออกตัวเก่านะฮะท่านผู้ชมครับ
258
แต่วันนี้ เดี๋ยวคู่กับเลขฝังแล้วกันนี้ตัวไหนก็คุยกับท่านผู้ชมไปเลยเด้อ ว่าจะเป็นยังไง
ก็จีขอฝาก ตัวเด็ด
วงให้เขาหน่อย
คือตัวหนึ่ง ไป6คือเลขคู่จะ ผมว่างวดนี้มันสิมาคือสิถ่ายคือสิเป็นคู่ ผมก็สิให้เลข6ไป
ผมจะกลับอันนี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมกลับกล้องหลังดีกว่าสบายใจกว่า อ่ะอธิบายตา มาแล้ว
ส่วน งวดนี้ก็ภายใน7โต้ก็สิมี8มี4มี0มี6มี1มี7มี
ครับ
3เลขคู่ก็สิมี8มี4มี0มี6เลขขี้1 7 3มันสิมี1มี7มี3แต่ตัวเด่นงวดนี้ผมสิให้ไปเป็นเลข6
ครับ
ตัวเด่นให้ไปจับใส่ก็เอาภายใน7ตัวนี่ ในเจ็ดตัว
จะเป็นเลข6
เออ จะให้ตัวเด่นไปคือหก
ตาเด่นมาเป็น6บ่งวดนี้
เด่นหก
แล้ววงหน่อยไหนไอ้เลขเจ็ดหลักที่ตาวงให้ตัวนี้บ่
นี่เลขเจ็ดหลักตัวนี้
วงให้เขาหน่อย วงหน่อยบางทีไม่เข้าใจคนที่ FC มาใหม่นะฮะในส่วนของตัวเลขก็จะเป็นตัววงตัวนั้น นี่สรุปช่วงท้ายแล้วนะคือในส่วนของตัวเลข6แต่ตาชอบ6แล้ว2ตัวเหรอตา
สองตัว
อ๋อสามตัวมันจะเป็นตัวนี้บ่
สามตัวไอ้นี่ ให้ไปแล้วส่วนให้ไปแล้วมันหกเก้า สามตัว สามตัวให้ไปมันเป็นสามเก้า
สามตัวให้ไปคือ69บ่
369
369
เลขที่ให้ไปก็369แต่เป็นสองตัวผมว่ามันจะเป็น14บ่ 14ก็ 40
3 ตาโยงเป็น 14บ่
เลขท้ายสองตัวนะ เลขกลางท้ายสองตัวจะเป็นสี่
บ่แต่ 3ตัวนี้ให้มาแล้ว 369
นี่หมด บน 369
บน369 369
ไปไอ้นั่นไปย้ายได้เท่าไหร่บ่นี่ต้นมือนี่
ยายจันได้ตัวไหนเลข
โอ้
แน่
สาม
คุณแม่บอก คุณแม่นะได้53บอก อ๋อคุณแม่จันได้78บอก เนี่ย ไหนคุณแม่จันมาทางนี้หน่อยครับ บอกผ่านไปพร้อมกันเลย
ทำไม บอกค่ะทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรฝากโชคฝากโชคเมื่อกี้ถูก500คูณ500นะเนี่ยไปนั่งค่ะไปทางเชิญทางนี้ฮะไม่ย้อนแสงอันนี้เอารวมเป็นคลิปเดียวเลยนะครับเพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วระหว่างคุณแม่จันกับตาใจก็แวะมาเยี่ยมกันนี่สวัสดีเหมือนเดิมนะจำกันได้นี่ เซียนหวยกับเซียนหวยกับคนฝันแม่นคุณแม่ฝันวันนั้นได้ใส่ทองถูกไหม
ค่ะ
คุณแม่ได้ใส่ทองกับ อะไรนะได้ใส่ทองหนัก5 บาท1 เส้น
ค่ะ
แต่เลขลุงใจก็ตัวนี้แล้วคุณแม่ได้อะไรงวด
เด่นหกเด่นหกไว้
คุณแม่ได้78
36 369
578
คุณแม่ได้เขียนให้แน่ครับวงไว้ของคุณแม่จันต่างหากนะคุณแม่จันทางนี้คุณแม่จัน
578
คุณแม่จันกับ แม่จันเดี๋ยวให้ตาใจแกเขียนให้นะครับ
ค่ะ
ทำดูแล้วก็รีบสแคปแล้วก็รีบนะเพราะว่ามันเข้าสู่กับชั่วโมงกับคุณแม่ซื้อยัง
คุณแม่ซื้อพันคูณพัน
หาเท่าไหร่บ่
พันคูณพันอุ้ยพูดดังไป
หาเท่าไหร่หา ของยายจ้ะ
ห้า
ของยายอะไรของแม่ได้อะไร
ห้าเจ็ดแปด
ของยาย
578แต่เลขอัน
เลขสองตัว
เลขที่ลูกโทรมา53
โอเคเนี่ยง่ายๆสั้นๆวงกลมไว้หน่อยแต่ใจวงไม่วงรอบของคุณแม่จันเลยเขาจะได้รู้
นี่เออ
วงรอบว่าของคุณแม่จัน
เออ อย่างนี้ก็
มองไม่เห็นเลขมันสะท้อนครับเดี๋ยวผมเข้าไปใกล้ๆนะตอนนี้ให้ดูก่อนว่าคุณแม่จันกับลุงใจได้อะไรลุงใจวงในส่วนของลุงใจยัง วงลุงใจวงไว้หน่อยตัวนั้น
อืม
นะครับ
73
มันก็อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วผมมาสรุปตัวเลขผมไปหลายๆที่นะคุณแม่ แล้วคุณแม่ฝันดีไหมเมื่อคืน
ฝันดีค่ะ ว่าได้ปลาตัวใหญ่เท่าต้นกล้วย เยอะเลย
ปลาเหรอครับ
ปลา ปลาช่อน
ปลาช่อน
ค่ะ
ฝันได้เห็นปลาด้วย
ได้ปลา
ได้ปลาด้วย
ได้จับเอามา
ไหนอะ
ได้จับเอามาเลย จับเอามา
ถ้าฝันเห็นปลาตาใจว่าอะไรแปดนะ แปด
แปด
ในส่วนนั้นแปด เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอามาใกล้ๆนะไม่ต้องให้ถือด้วยนะเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บดูก่อนนะ เลขคุณแม่จันเลขที่ออกคุณแม่จันนะตรงนี้ นี่นะคุณแม่ฝันเมื่อคืน เนาะแล้วได้งวดเมื่อกี้ก็ได้ไปแล้วรีบสแคปนะครับอันนี้ในส่วนของคุณแม่จันนะครับ ของคุณแม่จันได้แค่นี้นะครับ578แล้วก็53นะครับทันไหมครับทันสแคปนะครับสแคปหน้าจอนะครับ วันนี้เลขของตาใจ เลขของตาใจนะครับตาใจนะครับอยู่ที่จะมีเลข8เลข4เลข0เลข6เลข1เลข7เลข3แล้วก็ตามากระชับให้คือเลข6
เด่นหกเด่นหก
แล้วก็
เดือนหกหกเจ็ด
เลข 3 เลข6เลข9นะครับนี่ส่วนของคุณตาใจกับคุณแม่จันวันนี้
หก
นะ ก็ในส่วนของ เลขคุณแม่จันกับตาใจก็หวังว่าอะไรก็ผ่านจอหน่อยแล้วกัน
ขอให้โชคดีทุกคนทุกคน
ครับ ทุกคนทุกคนเลย
แต่อย่าเล่นหลานนะคะ
แล้วอวยพรยัง
ให้โชคดีให้รวยๆให้รวยๆรวยๆ
<laughs> รวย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 
แต่แม่ว่าแม่จะถูกอยู่
เนี่ย คนดูอยู่ 300-400 คนเนี่ยผู้โชคดี
แม่ว่าแม่จะถูกอยู่นะ
แม่ว่าไง
แม่ว่าแม่จะถูกอยู่หวยวันนี้
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะแล้วตาฝากอะไรท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายแล้วแล้วก็ลำลากัน
วันนี้ก็วันที่
อืม
ครับผม
16ขอฝาก เด่นหกไว้
อืม
เด่น6ไว้วันที่16เด่น 6
ครับ
อืม
ไว้
ขอให้โชคดีสุขสุขคนเด้อ
เออ เออ
ครับ
ตามนี้ละ
เออ
โอเคครับก็
นี่นั่นล่ะ
ฝากฝังให้ทุกคนโชคดีโชคดี
ถึง
จ้า
ครับ
แม่จันนำ
เออ
แม่จันนำ
จ้า
นี่แหละครับตามนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ล่ำลากัน
จ้าโชคดี
เพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดี
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็คุณแม่จันกับ
ขอให้โชคดี
จ้า
คนนี้ก็
โชคดี
จ้าจ้าให้โชคดีนะคะจ้า
นั่งคู่กันก่อนนี่นั่งคู่กันก่อนนี่คุณแม่จันกับคุณตาใจนะครับ
จ้า
ขอให้โชคดีสุ
ที่
โชคดีทุกคนนะค
ขสุขคน
ชอบในส่วนของ
ะ
ในมื้อนี้
ตัวเลขก็คุณแม่จันก็จะเป็นอยู่ในวงนั้น คุณแม่จันก็อะไรนะ
578 กับ53
กับ ในเลขของตาใจก็จะเป็น6 3 อุ้ย369 นะครับแล้วก็เลข6
อืม อืม
แต่ในส่วนที่ว่าใครจะไปจับเอาอะไรยัง
เด่นหกเด่นหก
อืม
ไงเรื่องงวดนี้ก็มีศูนย์นะ
อืม
แล้วแต่คนชอบนะครับ
อืม
ภายในเจ็ดตัวจับใส่กันเอามักตัวใดจับตัวนั้น
จับใส่เอาจับใส่เอา
แต่คุณแม่จัน
ภายในเจ็ดเลข
อืม
ใช่ครับ
มักตัวใดจับใส่ตัวนั้น
อืม 1 2 3 4 5 6 7
นะครับ
อะไรจับเอาเอง
ใช่ครับเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่จันขอบคุณตาใจแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับตามกันแล้วก็กดกระดิ่งกด Subscribe เนาะ
จ้าโชคดีนะคะ จ้า ให้ลูกชม ให้โชคดีทุกคนนะคะ
ให้โชคดีสุขผู้สุขคนแม่วานะครับแล้วก็ตาก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามครับขอให้โชคดีให้หมาน
อืม
ไผถือเลขหลายๆกับแบงแอดใส่ในเด้อเองเดือท่านไปหลายโพด <laughs> หลายหม่องโพดเนาะคุณแม่เนาะ เอาละครับผมลาลากันเพียงเท่านี้ครับโชคดีมีชัยถือหวยรวยโบกันนี่หมานหมานสาธุสาธุทุกคนเด้อสาธุครับ
ผลเทียนตำบลยางวันนี้จะทำผลเทียนที่ตำบลยาง เข้าสู่ตำบลยาง